บ้านพักหัวหินตระกูลอ บ้านพักตระกูลอนะคะพอเห็นจากในรีวิวใน TikTok ค่ะ เพราะว่ามันใหญ่มากๆ แล้วก็ชอบที่สุดก็คือเป็นสไลเดอร์ค่ะ แล้วก็ห้องพักสะอาด น่าพัก น่านอนก็เลยตามมาเลยค่ะ ครั้งแรกที่เข้ามาเห็นนะคะ พอรู้สึกว่าโห มันแบบมันว้าวมาก สไลเดอร์คือแบบที่สุด แล้วก็รีบเข้าไปในบ้านพักเลยค่ะ รีบดูทุกห้อง แล้วก็สะอาด น่าพัก น่านอนมากๆค่ะ ชอบคาราโอเกะ เพราะว่าพลอยชอบร้องเพลงค่ะ ฝากถึง FC นะคะ ที่อยากตามพลอยมาพักที่บ้านพักหัวหินตระกูลอนะคะ รีบมาเลยค่ะพลอยจะบอกว่ามันเลิศ มันดี มันปัง มันปัวมาก ใครมาก็ต้องชอบค่ะพลอยมาพลอยยังแบบต้องมาครั้งที่2แน่นอน ฝากติดตามคอนเทนต์พลอยด้วยนะคะ เป็นแบบว่าแต่งชุดแปลกๆ บ้านพักหัวหินตระกูลอ บ๊ายบายนะคะ